ที่เห็นอยู่นี้คือโรงไฟฟ้าบางปะกงที่ใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าด้วยก๊าซธรรมชาติ สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศไทย ด้วยการจ่ายกระแสไฟฟ้ารองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจในเขตภาคตะวันออกให้มีความมั่นคง รองรับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้าให้พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลด้วยกำลังการผลิตรวม สามพันสองร้อยสี่สิบแปด เมกะวัตต์ ที่น่าสนใจโรงไฟฟ้าแห่งนี้ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการจัดอบรมหลักสูตรศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของศูนย์ศึกษาศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงไฟฟ้าบางปะกงให้กับชุมชนที่ตั้งอยู่รอบโรงไฟฟ้า มีการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพที่หลากหลาย ซึ่งเป็นไปตามวิถีของแต่ละชุมชน และที่นี่ยังมีเมนูเด็ดที่ต้องแวะมาชิมกัน นั่นคือเมนูปลาทูแดดเดียว ถือเป็น signature ของอร่อยที่นี่ จุดเด่นใช้วัตถุดิบเป็นปลาทูสด ไม่แช่แข็ง นำมาแล่ หมักด้วยสูตรเฉพาะทางของทางร้าน และนำไปตากแดดเดียว นำไปทอดไฟปานกลาง ก็จะได้เนื้อปลาที่มีความนุ่มที่เนื้อ กรอบที่หัวปลา เรียกว่ารับประทานได้ทั้งตัวเลยทีเดียว อีกเมนูหนึ่งที่ท้าให้ลอง หมูคำหวาน จุดเด่นบอกเลยว่าหาทานได้เฉพาะที่ร้านที่นี่ที่เดียว ใช้คอหมูนำไปหมักสูตรเฉพาะของทางร้านใช้เวลาหมักไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง ก่อนนำไปย่าง แล้วหั่นเป็นชิ้นราดด้วยน้ำจิ้มสุดพิเศษ ที่ปรุงเฉพาะหมูคำหวาน มีกระเทียมและพริกสด ในน้ำราดจะสดกรุบ ทานเคียงกับหมูคำหวาน และผักเคียงที่เป็นก้านคะน้าสด ที่นำไปแช่ในน้ำเย็น หรือแตงกวาสุดอร่อยก็จะได้รสเผ็ดความเป็นสมุนไพร หวานมันจากเนื้อและผักเคียงจนอดใจไม่ไหวใครที่เดินทางผ่านไปมาแถวบางปะกง ต้องแวะมาชิมเมนูอร่อยที่ร้านอาหารโรงไฟฟ้าบางปะกงแล้วล่ะครับ